วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 กระผมอาตมภาพไม่ได้ออกบิณฑบาต เนื่องเพราะว่ามีงานโครงการปฐมนิเทศครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ที่วิทยาลัยสงฆ์กาญจนบุรีศรีไพบูลย์ ถ้าบิณฑบาตแล้วจะไปไม่ทันพิธีเปิด ขนาดนั้นเมื่อไปถึงก็ยัง 8 นาฬิกาเศษบรรดาครูพระสอนศีลธรรมของจังหวัดกาญจนบุรี กำลังลงทะเบียนและต่อใบอนุญาตกันอยู่อย่างขมักเขม้น เนื่องเพราะว่าครูพระสอนศีลธรรมนั้นจะต้องมีการส่งรายงานการสอนประจำทุกเดือน เพื่อที่จะรับเงินเดือนครูสอนซึ่งอยู่ที่ 2,500 บาท ถ้าหากว่าขาดการส่งรายงาน ก็เท่ากับว่าขาดการสอนทำให้ต้องโดนคัดออก แล้วบุคคลที่สอนครบถ้วนก็ยังต้องต่อใบอนุญาตกันปีต่อปี ซึ่งลักษณะแบบนี้ก็เป็นความดีอยู่ส่วนหนึ่ง เพราะว่าทำให้การบริหารจัดการนั้นเป็นไปโดยทันเหตุการณ์ ไม่ใช่ว่าทิ้งการสอนไปเป็นปีๆแล้ว แต่ว่ายังได้รับการโอนเงินเดือนให้ทุกปีแบบสมัยก่อน เมื่อมีระบบการควบคุมที่เข้มงวดขึ้น ครูพระหน้าใหม่ๆก็จะสอดแทรกเข้ามาแทนบุคคลเก่าที่หลุดวงโคจรไป แต่กระนั้นก็ตามจำนวนโควต้าครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน 350 รูปของจังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้ก็ยังว่างอยู่ 28 รูป สาเหตุที่ว่างก็ไม่มีอะไรมาก 1. มรณภาพ 2. ลาออก 3. โยกย้ายไปอยู่จังหวัดอื่น ในเมื่อเป็นเช่นนั้นก็ต้องสรรหาบุคคลเข้าไปแทน เมื่อพิธีเปิดโดยพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติโสภณด็อกเตอร์เรียบร้อยแล้วกระผมอาตมภาพก็ตั้งใจว่าจะไปเยี่ยมพระวิปัสสนาจารย์ ซึ่งเข้าอบรมอยู่ที่วัดไร่ขิงพระอารามหลวง แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีเมตตาบอกว่า ช่วยให้โอวาทแก่ครูพระสอนศีลธรรมสักหน่อยครับไม่ต้องมากก็ได้ กระผมอาตมาภาพจึงใช้เวลาประมาณ10 นาทีในการเน้นย้ำให้เห็นความสำคัญ ของการที่ครูพระของเราต้องปลูกฝังหลักธรรมต่างๆให้กับเด็กทั้งระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ซึ่งเป็นภาระหน้าที่อันหนักมาก จำเป็นที่จะต้องเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อเด็กเยาวชนที่จะเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าของเรา ครูพระทุกรูปจึงต้องคำนึงถึงคุณสมบัติของความเป็นครู ที่ภาษาบาลีกล่าวว่ากัลยาณมิตรธรรมทั้ง7ประการ แล้วก็อธิบายคร่าวๆตั้งแต่ปิโย เป็นครูที่น่ารักนักเรียนอยากจะเรียนด้วย ไปจนถึงโนจัตถาเนนิโยชเย คือไม่ชักนำศิษย์ไปในทางที่เสียหาย นอกจากสอนให้คิดดีพูดดีทำดีแล้วยังต้องระมัดระวังคอยป้องกัน ไม่ให้ศิษย์ไปในทางที่ชั่วทางที่ผิดพลาดอีกด้วย แล้วก็ได้รีบเดินทางไปยังวัดไร่ขิงพระอารามหลวง แต่ปรากฏว่าเลยเวลาไปเสียก่อน ถ้าหากว่าอยู่ในช่วงระหว่างฉันเพลและพักผ่อนของพระวิปัสสนาจารย์ ถึงเข้าไปก็ไร้ประโยชน์ ประกอบกับยังมีการประชุมพระสังฆาธิการในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาค 14 ตั้งแต่ระดับเจ้าคณะจังหวัดลงไปจนถึงรองเจ้าคณะตำบลและเลขานุการ แม้จะเป็นการประชุมผ่านระบบซูมมิทติ้งออนไลน์ก็ตาม แต่ว่าพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรานุวัตรด็อกเตอร์เจ้าคณะภาค 14 ก็เมตตาเป็นประธานในการประชุมทุกครั้ง กระผมอาตมาภาพจึงต้องละการเดินทางเข้าไปยังวัดไร่ขิงพระอารามหลวง ตรงไปยังที่พักวัดอุทยานตำบลบางขุนกองอำเภอบางกลวยจังหวัดนนทบุรี เพื่อที่จะได้รีบเข้าระบบซูมมิทติ้งออนไลน์ให้ทันการประชุม ในการประชุมนั้นส่วนที่น่าหนักใจก็คือบรรดาเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับคณะสงฆ์ของเรา ไม่ว่าเราจะทำสิ่งที่ดีที่งามขนาดไหนก็ตาม แต่ว่าแทบจะไม่ปรากฏเป็นข่าวคราวต่อสาธารณชนเลย นอกจากในส่วนประชาสัมพันธ์ของทางคณะสงฆ์เท่านั้น อย่างในปัจจุบันนี้ก็มีโครงการปฐมนิเทศครูพระสอนศีลธรรมของจังหวัดกาญจนบุรี โครงการอบรมพัฒนาศักยภาพพระวิปัสสนาจารย์ในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาค 14 ที่วัดไร่ขิงพระอารามหลวง โครงการอบรมพระคิลานุปัฏฐาก ที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม ซึ่งโครงการทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นไปเพื่อพุทธศาสนิกชนบ้าง เป็นไปเพื่อเยาวชนของเราบ้าง เป็นไปเพื่อพระภิกษุสงฆ์ซึ่งเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วไม่มีใครคอยดูแลบ้าง แต่โครงการดีๆเหล่านี้เขาไม่เอาไปออกข่าว เนื่องเพราะว่าออกข่าวไปแล้วคนก็ไม่สนใจ หากแต่ว่าไปสนใจในเรื่องไม่ดีไม่งามเสียหมด เรื่องทั้งหลายเหล่านี้จึงทำไปเท่าไหร่ก็ไม่ปรากฏออกสู่สาธารณชน แต่ถ้าหากว่ามีพระภิกษุสามเณรประพฤติบกพร่องในพระธรรมวินัยบางอย่าง ก็จะมีการออกสื่อออกข่าวกันแทบจะทุกช่องทาง แล้วปัจจุบันนี้ในส่วนที่น่าหนักใจก็คือในส่วนที่ญาติโยมทั้งหลาย มักจะกล่าวว่าคณะสงฆ์ของเราล้าสมัย มีการสอนลักษณะเดิมๆ ไม่ทันสมัยไม่น่าสนใจไม่ตื่นเต้น ทำให้ทุกคนห่างวัดห่างวาออกไปเรื่อย แต่ถ้าหากว่ามีบุคคลที่ตั้งใจทำคอนเทนต์สร้างความตื่นเต้นให้ก็แห่กันไปหา เรื่องพวกนี้ต้องบอกว่า บุคคลที่อยู่ในลักษณะนั้นยังเป็นผู้ถือมงคลตื่นข่าว ก็คือที่ไหนเขาว่าดีก็แห่กันไปที่นั่น เป็นบุคคลที่ไม่มีความมั่นคงในตนเอง เพราะว่าถ้ามีความมั่นคงในตนเองยึดหลักธรรมการปฏิบัติได้ ก็จะตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติไปเพื่อให้เกิดผลดีแก่ตนเอง ในส่วนนี้ทางคณะสงฆ์ของเราก็จำเป็นที่จะต้องพัฒนา แต่ว่าเป็นการพัฒนาที่เรายึดแก่น ก็คือหลักธรรมในพระพุทธศาสนาศีลสมาธิปัญญาเอาไว้ให้มั่น ไม่เช่นนั้นแล้วในส่วนอื่นถ้าพัฒนาตามไป ไม่ว่าจะเป็นเทคนิควิธีการหรือว่าเทคโนโลยีอะไรก็ตาม มีแต่จะพาให้เราเป๋ออกนอกทาง เหมือนอย่างกับที่บางประเทศถึงขนาดพระภิกษุของเขาไปเล่นดนตรี ไปร้องเพลงแรป เพื่อที่จะสร้างความสนใจให้กับวัยรุ่น แล้วจะได้มาสนใจในพระพุทธศาสนา กระผมอาตมาภาพขอยืนยันว่าบุคคลที่สนใจนั้น ก็ได้เป็นแค่สะเก็ดติดเปลือกไปเท่านั้น แม้กระทั่งเปลือกก็ยังเข้าไม่ถึง แล้วจะไปเอากระพี้เอาแก่นธรรมได้ที่ไหน เรื่องพวกนี้มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบัน เพียงแต่ว่าในสมัยก่อนๆนั้นเรื่องของสื่อต่างๆไม่ได้ไปทั่วโลกในพริบตาเดียวเหมือนกับสมัยนี้ การที่พระภิกษุสามเณรกระทำในสิ่งที่ผิดพลาด เพราะว่าเป็นปุถุชนผู้หนาด้วยกิเลส จึงไม่ได้ออกข่าวไปทั่วจนกระทั่งกลายเป็นที่เอื่อมระอาของพุทธศาสนิกชนเหมือนในปัจจุบัน เหตุที่เป็นเช่นนั้นมีสองสาเหตุด้วยกัน สาเหตุแรกก็คือพุทธศาสนิกชนในสมัยนั้นส่วนใหญ่เป็นผู้เข้าถึงธรรมอย่างแท้จริง แยกแยะออกว่าอะไรเป็นเปลือกอะไรเป็นแก่นอะไรเป็นเพียงกาฝากที่มาอาศัยเกาะพระพุทธศาสนา จึงให้การสนับสนุนแก่นแท้โดยที่ไม่หลงผิดทางเสียด้วย ไม่ใช่เหมือนกับสมัยนี้ที่ไปหลงสนับสนุนบุคคลบางประเภทที่คิดว่าเป็นแก่น แต่ถ้าพิจารณาจริงๆแล้วก็เป็นแค่สะเก็ดติดเปลือกไม้เท่านั้น ประการต่อมาก็คือปุถุชนผู้หนาด้วยกิเลสในปัจจุบันนี้มีจำนวนมากมายมหาศาล ตั้งแง่เรียกร้องจากคณะสงฆ์ต่างๆนานา แถมยังรู้ไม่จริงเสียด้วย ก็เลยเอาเรื่องของพระภิกษุสามเณรปุถุชน ไปปะปนกับพระภิกษุสามเณรที่เป็นพระอริยเจ้า ไปเรียกร้องให้ปุถุชนกระทำตนแบบพระอริยเจ้าซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว โดยเฉพาะตนเองเป็นปุถุชนผู้หนาด้วยกิเลส ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าพระอริยเจ้านั้น มีความประพฤติปฏิบัติอย่างไร อยู่ในลักษณะที่ว่าเมื่อมืดบอดก็มองไม่เห็นว่าความจริงแท้เป็นอย่างไร ครั้นไปเจอบุคคลที่มืดบอดด้วยกันอยู่ในระดับชั้นเดียวกันกิเลสใกล้เคียงกัน พูดอะไรออกมาตรงกับกิเลสของตนเองก็ไปคิดว่าใช่ ถ้าอยู่ในลักษณะแบบนี้พระพุทธศาสนาของเราก็จะอยู่ยากขึ้นไปเรื่อยๆ จึงเป็นภาระเป็นหน้าที่ของพระอุปัชฌาย์อาจารย์หรือว่าเจ้าอาวาส จำเป็นที่จะต้องกวดขันเข้มงวดกับพระภิกษุสามเณรของตน โดยเฉพาะบรรดาท่านที่เป็นครูพระสอนศีลธรรม จะต้องอดทนอดกลั้น รู้สำนึกในสมณะสารูปของตน มีสมณะสัญญารู้ว่าต้องประพฤติปฏิบัติอย่างไรจึงจะไม่เสียหายต่อตนเอง ไม่เสียหายต่อครูบาอาจารย์และไม่เสียหายต่อพระพุทธศาสนา ซึ่งจะว่าไปแล้วก็เหมือนอย่างกับปล่อยให้บุคคลที่เพิ่งจะฝึกหัดทหาร ได้แค่ฆ่าบุคคลมือเปล่าเท่านั้นแต่ไปออกรบในแนวหน้า โอกาสที่จะรอดกลับมานั้นมีน้อยเหลือเกิน แต่ว่าท่านทั้งหลายก็ไม่ย่อท้ออุตส่าห์ไปต่อสู้ฟันฝ่าในสนามจริง จนกระทั่งหลายต่อหลายท่านสามารถยืนหยัดเป็นธรรมเสนา คือทหารผู้แกร่งกล้าในกองทัพธรรมอย่างแท้จริง ต้องขอชื่นชมต่อท่านทั้งหลายที่สละตนเอง เพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อเยาวชนของเรา แล้วก็ใช้การสั่งสอนเด็กๆนั่นแหละเป็นการขัดเกลาตนเองไปในตัวด้วยจนกระทั่งสามารถที่จะยืนหยัดเป็นหลักหนึ่งในพระพุทธศาสนาของเราได้ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ไม่ทอดทิ้งภาระในตรงนี้ถ้าพวกเราร่วมด้วยช่วยกันในลักษณะอย่างนี้พระพุทธศาสนาของเราก็ยังสามารถที่เจริญมั่นคงต่อไปได้อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้